ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนเดิมครับ ของ Dewdugdui กราบสวัสดีครับชาว Room tour วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ พบกับ Dewdugdui เช่นเคย กับการตัดไข่คอกที่สองของบ้านผมนั่นเอง จะมีอะไรที่เด็ดนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ และนี่คือ Room tour จ้า คาที่สองของบ้าน Dewdugdui แม่นั้นเป็น Red Stripe วาย บี ส่วนพ่อผมเลือกเป็นบองโกโม จะมาดูกันนะครับว่าส่วนผสมที่ผมเลือกมานั้นจะลงตัวไหม ไปรับชมกันเลยครับ ครับ มาตัดไข่ครับ ได้เวลาเลิกกันไปสมควร ห้าสิบห้า วัน ความเสี้ยนไม่รอเจาะจะเป็นไง ไปลุ้นกัน ตกมาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับว่าเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้อายุ ห้าสิบห้า วันนะครับ เราจะเริ่มลงกรรไกรกันแล้ว ขอให้เป็นคอมโบในฝันนะครับ ชึบ คู่นะครับ อื้อหือ ตัวนี้ บอกเลยนะครับ ว่าเหมียวเมี่ยวนะครับ
เจ้ามดน้อย
ฟองนี้ไม่ต้องบรรยายนะครับ เก่งครับ สืบ อุ้ยเชี่ย อุ้ยลายสวยเนี่ย ครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้บรรยายอะไรมากมายนะครับ มาถึงฟองที่สามกันเลยนะครับ ตัดต่อเนื่องครับ ห้าสิบห้า วันไม่รอเจาะครับ เพราะว่าความเสี้ยนครับ ไม่รู้ความเสี้ยนนี้จะส่งผลดีหรือผลเสียนะครับ แต่ผมก็ ตัดไปแล้ว จุบ อุ้ย สวยมากตัวนี้สวยมาก สวยมากเลย สวยมากเลย ไม่รู้ว่า อันนี้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ลงกรรไกร จะมีวิธีนึงคือคลิปอย่างนี้นะครับ แล้วตรงกลาง นี่เป็นอะไรครับ
ผมขี้หงุดด้วยแล้วไปดีกว่า
จริงเหรอ หมูมากเหอะเอวพี่ซุย
จริง ดูเป็นผู้ชายขี้หงุดหงิด
อืม ตัวนี้คือ อันนี้คือใบจิ๋วสุดละ อยากรู้อ่ะ
อืม อาจจะเป็นหัวน้องก็ได้
เป็นไงครับ จบเรียบร้อยกับการตัดไข่นะครับ ข้อที่สองของบ้าน Dewdugdui หากใครสนใจนะครับ รอเลย เดี๋ยวมาอัปเดต ผมบอกไว้เลยว่า จังดุงจึงหนัง ตอบโจทย์โดนใจ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ อยากจะฝากนะครับ ผมยังไม่ได้เลิกไป room tour นะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่เลี้ยงงูบอลนะครับ หากใครนะครับเลี้ยงงูบอลหรือมีเพื่อนที่เลี้ยงงูบอลนะครับ สามารถแนะนำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง morph สูงหรูหราหมาเห่ามากนะครับ เป็น morph basic พื้นฐานหรือว่าเป็น normal หนึ่งตัวผมก็ไปถ่ายนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นคนเลี้ยงงูบอลเหมือนกัน วันนี้นะครับ ลาไปก่อนกับผม Dewdugdui ตัดไข่แง้มนิดนึง สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ